เชื่อเหลือเกินว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊ว เพราะเป็นอาหารยอดนิยมที่มีขายทั่วไป แต่เราพักเรื่องผัดซีอิ๊วมาดูเรื่องนี้กันดีกว่า กรณีผู้ช่วยทูตฝ่ายแรงงานสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทย ได้ร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ช่วยเหลือแรงงานชาวเมียนมา ซึ่งถูกกักขังและบังคับใช้แรงงานที่โรงงานทำขนมเยลลี่ย่านลาดพร้าว ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจตรีศิริวิทย์ ชาญเตชะสิทธิ์กุล ผู้อำนวยการกองคดีการค้ามนุษย์ ดีเอสไอ นำกำลังร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ลงพื้นที่ตรวจค้นพบแรงงานชาวเมียนมาจำนวน สิบแปด คน โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวแรงงานทั้งหมดไปยังสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย และแจ้งสหวิชาชีพเพื่อดำเนินการคัดแยกเหยื่อต่อไป